เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนู by ยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุก 2 เดือนกับ Food News
วันนี้จะกินอะไรจะแกงอะไรให้มันอร่อย เมนูที่ทำบ่อยๆ ปรับปรุงสักหน่อยเข้าท่าชะมัด ไม่ต้องไปเข้าร้านรู้ใส่ใจเข้าสู้รับรองอยู่หมัด เท่านี้แค่นี้เข้าที ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำๆจะอร่อยอย่างยิ่ง วันนี้จะกินอะไรจะแกงอะไรให้มันอร่อย เมนูที่ทำบ่อยๆ ปรับปรุงสักหน่อยเข้าท่าชะมัด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอร่อยนานาชาติวันนี้ยังคงอยู่กับนานาที่นี่เลยค่ะโรงแรมสยามแอทสยามเพราะเชฟบอกว่าอย่าเพิ่งไปไหนนะมีเมนูที่อร่อยอร่อยที่สำคัญอินเตอร์สุดๆรอนานาอยู่อยากรู้ว่าจะเป็นเมนูอะไรไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
อร่อยอย่างยิ่ง ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง
และตอนนี้นานาอยู่กับเชฟอีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมในช่วงอร่อยนานาชาติเพราะเชฟคนนี้บอกว่าเขามีทีเด็ดเหมือนกันที่ทำให้นานาไปไหนไม่ได้ แนะนำตัวเลยดีกว่าค่ะ
ครับสวัสดีครับผมเชฟวิสิตนะครับผมครับวันนี้ผมก็อยากจะมานำเสนอเป็นอาหารไทยๆเรานะครับผมก็เป็นต้มยำนะฮะ
ค่ะงั้นนานาฝากเนื้อฝากตัวก่อนนานาค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เชฟขาบอกว่าทำต้มยำทำไมถึงต้องให้นานามาถึงวันนี้แค่ทำต้มยำเองอะใครๆก็ทำได้ต้มยำ
ใช่เพราะใครๆก็ทำได้ใช่ไหมฮะต้มยำสมากแล้วก็ต้มยำกุ้งอะไรก็เห็นทำกันแบบ
ใช่ใช่ ใช่
ชาวบ้านชาว
ใช
ตามบ้านก็ทำกันทานได้แต่วันนี้ผมนำเสนอก็คือว่า
่ ใช่
มัน คิดค้นมาที่ว่ามันแปลกแต่มันคือที่ว่ามันไม่เหมือนแต่ที่เราทำกัน
อือหือ
ทานตามชาวบ้านทั่วไป
ค่ะยังไงคะพี่คะ
นะ ก็คือหนึ่งเราจะผมนี่ผมผสมผสานจะมีอาหารเอาของอาหารญี่ปุ่นอะไรมาผสมผสานด้วย
ใส่อาหารญี่ปุ่นลงไปด้วยใส่ซูชิลงไป
ใช่ ไม่อันนั้นมันไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปมันไม่ใช่รสชาติไทยแล้ว
อ่า
นะ เราต้องคงความของคนของไทยเราไว้ด้วยนะฮะหนึ่งอย่างเครื่องเทศเราต้องคงไว้เราจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ช่างแต่ขอให้เป็นของไทยเรานะฮะ
อือหือ ค่ะ
อนุรักษ์ไว้นะครับตัวนี้แต่เราจะเปลี่ยนแปลงเราจะเอาของชาตินู้นชาตินี้มาใส่ผสมผสานจะเป็นเส้น ของญี่ปุ่นนะฮะอันนี้จะเป็นนะฮะเป็นวุ้นเส้นญี่ปุ่นครับเราจะมาผสมผสานใส่กับต้มยำเราดู
ค่ะ เป็นวุ้นเส้นญี่ปุ่นแต่ทำไมมันพองเหมือนโดนทอดอย่างนี้ล่ะคะ
นะ นั่นแหละเรามาใช้วิธีการทอดเอา
อ๋อ
นะครับ แทนที่จะทานแบบสดๆครับ
เอาวุ้นเส้นญี่ปุ่นมาทอดจนกรอบฟูแบบนี้
ใช่ครับ
ลองเลยดีกว่าว่าจะกินยังไงมา
ครับโอเคได้ครับนะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผมโอเคครับผมอันนี้จะเป็นน้ำสต๊อกไก่ของเราที่ทั่วไปที่เราจะใช้กันนะครับนะฮะนะครับ
ค่ะ อืม
ครับ
ใส่สต๊อกไก่ลงไป
ใส่สต๊อกไก่ไปก่อนนะครับผมครับโอเคครับ
อันนี้จะทำเป็นน้ำข้นหรือน้ำใสคะ
เป็นน้ำใสครับผมนะครับเพราะว่า
เทซุปแบบแซ่บ
ใช่ครับปกติทั่วไปเราทานจะเป็นน้ำข้นมีทั้งน้ำพริกเผามีทั้งอะไรใช่ไหมฮะ ทีนี้เรามาดัดแปลงกันว่าเรามาทำเป็นน้ำใสดูที่เพื่อเป็นเหมือนลักษณะไฮเอท เป็นอาหารเพื่อให้ไดเอทครับไดเอทนะฮะนะ
ๆฮะ ไฮเอ็ด อ๋อตกใจฮะไดเอท
โทษทีครับนะ
อ่า
โอเคครับทีนี้ผมจะใส่เครื่องเทศที่ว่าเราทำปกติเราจะใส่พวกข่าตะไคร้ที่ว่า
ใช่แล้วค่ะสด
เป็นสดๆนะฮะ ใช่
เชฟดู
ครับนะฮะ
ใช่ได้ใช่ได้
ครับ โอเค ครับใส่เข้าไปแล้ว
ถ้าชอบเผ็ดใส่พริกอีกได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับชอบความเผ็ดใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มากกันไปเลยนะ
คือถ้าเกิดใส่เครื่องเทศเยอะกว่านี้ก็ได้
ได้ครับ
แล้วก็กรองออก
ครับ คือตามจริงแล้วพวกนี้เครื่องเทศพวกนี้เราทานได้นะครับมันเป็นสมุนไพรอยู่แล้วนะเราทานแล้วมันเป็นเพื่อสุขภาพอยู่แล้วครับ
อืม
นะครับ
โอเค
มาร้อนนิดนึงผมจะใส่ตอนนี้ผมจะใส่เป็นกุ้งแม่น้ำนะครับวันนี้ครับต้มยำกุ้งแม่น้ำก็เป็นทั่วๆไปนะครับ
โอ้
โอเคนะครับ ครับ เสร็จแล้วผมจะเติมรสชาตินี่ก็เหมือนเราเติมแบบต้มยำทั่วไปเหมือนอย่างที่เราทำกันนะฮะก็จะมีน้ำมะนาวนะครับผม คุณไปใช้ในอัตราส่วนของมันก็แล้วแต่เราจะชอบเปรี้ยวเราก็ใส่เยอะเข้าไปนะฮะกี่ช้อนของที่ว่าเราจะชอบ นะครับ โอเค
อืม น้ำปลา
ครับทีนี้ก็น้ำปลาครับผม ครับ
ปรุงไปเลยตอนนี้ได้เลยไม่เป็นไร
ได้เลยครับไม่เป็นไรครับ เพื่อว่าให้มันเข้าเนื้อครับ
อื
เข้าเนื้อของกุ้ง
ม
ครับ
คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำๆจะอร่อยอย่างยิ่ง
เกี่ยวไหมคะเชฟบางคนบอกว่า พวกถ้าเกิดใส่ซีฟู้ดลงไปแล้วห้ามคน
ก็ไม่เกี่ยวครับไม่จำเป็นที่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าที่เราคนได้ก็คือให้น้ำเดือด ไอ้ที่มันที่ว่าเขาบอกมันคาวหรือไม่อะไรคือน้ำไม่เดือด
อ
นะฮะน้ำไม่เดือดเราใส่เข้าไปปุ๊บพวกความคาวพวกนี้มันจะออกมาทันทีแต่ถ้าน้ำเดือดเมื่อไหร่ก็ความคาวจะไม่ค่อยมีนะฮะ
ืม โอเคกุ้งเริ่มเปลี่ยนสีแล้วล่ะ
นะครับ นะฮะกุ้งเริ่มจะเริ่มสุกมาทีนี้ผมจะมีการ เปลี่ยนแปลงก็คือหนึ่งจากเครื่องเทศที่เราเคยใส่จะเห็นส่วนว่าถ้าน้ำใสเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าโป๊แตก
ค่ะ
นะฮะก็จะมีการใส่ใบกะเพรามีอะไรแต่วันนี้ผมไม่ได้ใส่ใบกะเพราผมจะใช้ใบโหระพาแทน
นะมาลองดูดีกว่า
ครับนะฮะแล้วจากที่เห็ดเราเคยจะเห็นใส่เห็ดฟางเห็ดอะไรนางฟ้ากันแต่วันนี้ผมเปลี่ยนครับผมจะใส่เป็นเห็ดเข็มทองแทน
อ่าเป็นกลิ่นไอญี่ปุ่นเข้าไปอีก
ครับ ครับผมครับผมนะฮะดัดแปลงเข้าไปนะครับโอเคครับ อันนี้จะเป็นใบผักชีลาบครับผมนะฮะใส่ผักชีลาบเข้าไปครับผม
อ้าวไอ้นี่ ค่ะ
ขอใส่เห็ดนะครับ
พอแล้วเหรอคะอีกไหม
จะเอาครับเอาเพิ่มเลย ถ้าใครอยากชอบทานเห็ดเยอะๆก็ใส่เห็ดเยอะได้นะฮะนะครับ ตามความชอบ
เห็ดตัวนี้สุกเร็ว 1-10วิก็เรียบร้อยแล้ว
ครับแป๊บเดียว ครับผมจะสุกเร็วครับ กุ้งนี่ผมแนะนำว่าถ้าเป็นการต้มเนี่ยอย่าต้มนานมากนะฮะถ้ามันสุกมันเดือดฮะให้พอประมาณกะว่าให้มันสุกแล้วเอาออกถ้าเกิดต้มนานเนื้อมันจะแข็งนะครับครับ
กะว่าพอสุกก็ยกได้เลยเพราะว่ามันก็ยังจะสุกต่ออีกเพราะมันร้อนอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับใช่ครับยังร้อนๆอยู่นะฮะใช่ครับ
จ้ะ
โอเค แค่นี้ในขั้นตอนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราจะนำไปใส่ภาชนะนะครับทีนี้ครับนะ
ค่ะ อ่า มา
โอเคครับ
โอเค
โอเคครับ ผมจะเอาเส้นนี่วุ้นเส้นญี่ปุ่นนะฮะที่ทอดแล้วเนี่ยทอดกรอบนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือจากแนะนำว่าถ้าเสร็จแล้วต้องใส่แล้วต้องรีบทานเลยนะครับ
ทานเลยเพราะไม่งั้นจะพุบ
ที่ความกรอบมันจะไม่คงอยู่เพราะเดี๋ยวมันจะโดนน้ำมันจะการนิ่มนะฮะ
โอเค
ครับ
เรียบร้อยละ
ครับผม นี่ก็จะเป็นเส้นต้มยำเลยฮะนะครับ เป็นกึ่งโป๊ะแตกไหมแล้วตอนสุดท้ายผมก็คือจะใส่ตัวนี้
ค่ะ
เพื่อตกแต่งนะครับ
วางโหระพาไปช่อนึงเลย
ครับผม
โอเค
โอเคนะครับ
วันนี้จะกินอะไรจะแกงอะไรให้มันอร่อย เมนูที่ทำบ่อยๆ ปรับปรุงสักหน่อยเข้า
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 026827644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com